สวัสดีค่ะ มาพบกันในชุดของลาวพัฒนางวดวันที่แปดเด้อพี่น้องจ้างวดวันที่แปดนะคะ หลุดมาหลายงวดแล้วพี่น้องงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อขอให้เขาในเด้อนะคะ เด่นนะคะ เด่น แอดได้ เด่นแอดได้สาม หกเก้าพี่น้อง สามหกเก้า อืม รูดเนาะพี่น้องเนาะวิ่งรูดตัวเดียว แอดมักหกจะมาอีกบ่ งวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมาอีกบ่เนาะพี่น้อง นะคะ รูดหกนะคะรูดหกตัวเดียวนะคะสำหรับตัวที่สอบเนาะหกกลับไปเลยหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะ ตัวเจาะนะคะตัวเจาะให้ ตัวเจาะให้นะคะพี่น้องจ้า เจาะให้ไปเลยหกหก ปากกาน้ำเงินคือกัน เจาะให้หกหก หกเก้า หกสาม หกหกหกเก้าหกสามแล้วก็หกห้า นะคะบ่เข่าหลายงวดแล้วพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่เข่าหลายงวดหลุดมาหลายงวดเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาของแอดฝนเนาะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆมันๆเด้อนะคะขอให้มันๆขอให้ปังๆขอให้เขาแน่พี่น้องจ้านะคะสำหรับเลขตารางเนาะสำหรับเลขตารางนะคะเลขตารางงวดที่แล้วก็บ่ได้ให้ วันนี้ให้เลขตารางกันไปเนาะพี่น้อง ให้เลขตารางกันไป นะคะเพื่อคนที่สอบเลขตารางเนาะ เพราะว่าเลขตารางแอดผลก็เข้า ดีคือกันนะคะ ให้ที่สาม ห้า หกเก้า สองศูนย์ อ่ะ สำหรับเลขตารางเนาะสำหรับเลขตาราง ตารางเด้อพี่น้องจ๋านะคะสำหรับชุดเลขตารางนะคะ ให้หาโตพี่น้องนะคะให้หาโต หกเก้าสองสาม ห้าศูนย์นะคะสำหรับเลขตารางนะคะสำหรับ เลขเด่นก็จะมีสามหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะสามหกเก้านะคะ รอบนี้ก็ขอให้ปังๆมันๆแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ หลุดมาหลายงวดแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนะคะ มันก็เป็นไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะสูตรมันมาจังใดสาวอ่าแอดฝนก็ลงให้จังสันเนาะสูตรมันมาแบบนี้ นะคะพี่น้องสูตรนะ ตัวเลขเป็นเพียง ตัวเลขมันก็เป็นเพียงสูตรการคำนวณพี่น้องจ้ะนะคะก็ใส่วิจารณญาณนะคะพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด้อนะคะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าเด้อพี่น้องจ้ะระวังหกกับหัวเป็นเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะแต่ว่าต้องกลับหัวเอาเองเด้อพี่น้องนะคะ ปังปังมันมันเด้อพี่น้องวันนี้ก็ให้ปังปังมันมันนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอเสมอมาเด้อพี่น้องจ๋านะคะเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็โชคดีมีเงินใส่กันทุกผู้ทุกท่านเด้อพี่น้องจ๋าปังปังมันมันกันทุกท่านนะคะหยิบจับตัวไหนก็ให้เป็นเงินเป็นทองนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า